มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันค่ะ เพราะว่าวันนี้โรงพยาบาลรามาเนี่ยเขามีการเปิดให้จองวัคซีนของซิโนฟาร์มกันแล้วนะคะ
ค่ะโดยในวันนี้นะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะได้เชิญประชาชนนะคะที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด -19 ใดๆมาก่อนเลยนะคะที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะหรือป่วยโรคเรื้อรังหรือเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะรวมไปถึงผู้พิการด้วยค่ะเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะเข็มที่ 1 โดยแจ้งจองฉีดวัคซีนผ่านการสแกน QR Code ค่ะและลิงก์เว็บไซต์นะคะโดยการเปิดจองเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตอน 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะจนกว่าจะครบจำนวนวัคซีนค่ะโดยกำหนดการฉีดวัคซีนนะคะจะอยู่ที่วันที่ 29 สิงหาคม ที่จะถึงนี้นะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาณสตาร์ฮอลล์ชั้น 3 ค่ะห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
ค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ถ้ามีใครตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็เน้นย้ำกันนะคะ ว่าวันที่ 29 สิงหาคมนี้ค่ะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ ผ่าน QR code แล้วก็ทางเว็บไซต์ค่ะ ที่ ข้อมูลที่ได้แจ้งไปดังกล่าวนะคะ แล้วก็สถานที่ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ก็คือสกายฮอลล์นะคะ ชั้น 3 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ